สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์แนวทางของป้าหล่อนภูมิผีนามาบอกนะครับผมถูกจนได้เข้าไปลี้ในป่าเลยนะครับสำหรับแนวทางของป้าหล่อนเนาะงวดก่อนก็ได้สามสองสองสามในเลขทูปนะครับผมปรากฏว่าในขณะที่ขอเนี่ยเกิด ปู่เนี่ยมานะครับผมเป็นงูเนาะมาในลักษณะที่เป็นงูแต่ว่ากล้องเนี่ยไม่สามารถถ่ายทันแต่ว่างูเนี่ยก็คือว่าแหวกมากลางวงในขณะที่แอดมินกำลังขอเลยนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมรับฟังแนวทางปลอนพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีป้าหลอนนะคะ
อ้าว ค่ะสวัสด
ค่ะ
ี
อันหลังจากที่เลขเขาเนาะอันเลขถูกแตกเนาะค่ะป้าหลอนสามสอง
จ้า
อันได้ไปขอเพิ่นแล้วบ่ค่ะป้าหลอน
อันไปเราหมู่บ้านนี่
โอ้
เออ
ไปไปขอลักษณะแบบใดคะป้า
ก็ได้ธูปได้เทียนดอกไม้ดอกตอกนี่ละไปขอเพิ่นคือเคยเฮ็ดเคยขอหันนะ
อ๋ออันอันห้อยแป้งใช้เงินแม่นบ่ค่ะ
เปลี่ยนใส่เงินบาทใบบาทรัฐสยามสมัย รัฐสยามพุ่น
ค่ะสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ
เออใบบาทเขียวๆ
โอ
ก็
้
อธิษฐานแต่ก็ขอเพิ่นอิหยังเพิ่นก็โรยแป้งใส่
ค่ะ
มันก็ปรากฏขึ้นเป็นเลข ให้เขาเห็น
ค่ะ
เทียสิได้มันเทียบ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นที่
อ๋อ
คือสุดนั้นสุดผ่านมานั่นเฮ็ดจังไดก็บ่ได้
ไป ค่ะไปผู้เดียวแม่นบ่ค่ะป้าหลอน
เออไปผู้เดียว
โอ้มื้อมื้อไปโดนแล้วบ่ค่ะป้า
ไปเมื่อวานนี่
โอ้มื้อวานเลย
อ่า
ค่ะ อันของ่ายบ่ค่ะป้าหลอนรอบนี้
เออ รอบนี้พันพันไล่ไล่ก็จักเป็นเด็กจังไดดอกกะเอามานอนนั่งหัดฝันดีอยู่
โอ้อันได้
ไล่นั่น ที่แรกเฮ็ดนั่นยายป้าได้อัน หนึ่งหนึ่ง
โอ้ค่ะเลขเบิ้ล
เออก็เลยบักมันสิว่าเป็นเด็กเหมือนอีกสมพ่อคือบาเนาะสี่สี่มันมาออกหนึ่งหนึ่งหม้อมันก็บ่อันนั้นแน่ใจก็เลยดูไม่เฮ็ดไม่เบิ่ง
ค่ะ
เฮ็ดไม่บัดนี้พอได้หนึ่งได้สี่ ได้สอง มันพอบ่ได้เรียงกันมันเป็นวงกลมอยู่มันอ้อมกันอยู่
อ๋อค่ะ
เออ จังมาว่า ก็เลยเอามาได้มาแล้วก็มานอนมาที่ฐานบึงก็มานอนก็มาฝัน ฝันดีอยู่
โอ้ได้เลขบ่งามแม่นบ่ค่ะป้าลอนก็บ่ค่อยมักแม่นบ่ค่ะตัวนี้
แมนอยู่ แมนอยู่เจ้าของบ่มักแล้วถ้าเจ้าของแต่ว่าบ่งามบ่มักแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าหัน ตอนเป็นหนึ่งหนึ่งนั่นออกก็ออกชัดอยู่ชัดเจนอยู่
ค่ะ
เอออยู่ถึงสูงๆดอกอยู่สั้นๆอยู่สูงๆปรากฏว่า
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
ก็เลยเฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เบิ่งว่าเออ มันคือมันสิเป็นเด็กเบิ่นหนึ่งหนึ่งสมอมันบ่ออกยากหลายเด็กม่วนนี่เนาะ
ค่ะบ่แน่เนาะค่ะป้าลอน
เออ ก็เลยว่าเบิ่งเฮ็ดใหม่อธิษฐานใหม่เบิ่งเฮ็ดใหม่เบิ่งมันผัดเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสี่ มันไปเป็นวงกลมอยู่
อืมค่ะ
มันก็บ่เรียงกันน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอามาฝันเอามานอนนำมาอธิษฐานนอนนำก็ฝันดีอยู่ ฝันว่า ไปซื้อควาย มาแสนหนึ่ง
ค่ะ
สองตัวแม่ลูกงามหลาย
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ไม่ฝันโอ้ยคันแม่นวีก่อนกับซีซีแล้วเนาะว่าสันดอกเบิดกล้วยสองตัว
ค่ะหรือบ่ก็สี่สองเด้ป้าลอนมันสองตัว
เออเอามานอนนั่งฝันว่าพ่อใหญ่ไปซื้อควายหายพ่อใหญ่หลายไปซื้อควายมา โอ้ยเงินเป็นแสนไปซื้อควายไปซื้อมาหยังป่าว่า อืมไปซื้อมาไปเบิ่งแหน่เราว่าไปเบิ่งเราโอ้ยควายงามหลายสองตัวแม่ลูกงามหลายห่วยเลยว่าฝันดีอยู่ทั่วป่าว่า นี่ละไปเอาก็ได้จังซี่ละ
อ๋อ ค่ะ
เออ
ฝันว่าได้ไปซื้อควายสองตัว
แมน
อันซื้อจักบาทก็ค่ะป้าลอน
แสนหนึ่ง
สองตัวน่ะแม่นบ่ค่ะ
อ่า เออ
โอ
ห่วย้
แสนหนึ่ง
ป่าว่า หายหลายไปซื้อไม่ย่างควายเจ้าของก็มีซื้อมาจนว่าแสนหนึ่งสองตัว คนได้ว่าไปเบิ่งในตีมันงามแท้ไรว่าสันไปเบิ่งแล้วโอ้ยงามหลาย
ค่ะ
ห่วยป่าว่า คันเป็นว่างวดก่อนก็ถือแล้วเนาะว่าสันดอก
แม่นอยู่ค่ะสี่สองสี่สี่
เออแต่ว่าไปเอานั่น ไปเอานั่นไปผู้เดียวแล้วเดือบเติบแล้ว
ค่ะ
สังงัดคุณแล้วไปละ
โอ้
แสนหนึ่งสองตัว
ก็คือจังคือเออเอาง่ายอยู่เอาที่แรกมัน
แสนหนึ่งสองตัว
มันเป็นเด็กหนึ่งหนึ่งบ้าป่าบ่มาแข่ง เอาเอาใหม่อธิษฐานใหม่ คือมันสิ มันก็เลยได้สองได้ได้ได้หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สี่มันพอเป็นวงกลมนะมันมันมันบ่ได้เรียงกันนะมันเป็นวงกลมอยู่
ค่ะ โอ้
เออมันเป็นวงกลมคือเหรียญบาทพอดีล่ะ
อะ ค่ะ
มันเป็นกลมนะมันบ่เรียงกันเป็นแถวนะ
อยู่ไผอยู่มันจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
มันสิให้จับ เออ
โอ้
เป็นวงกลมไปนะมันมันบ่เรียงกันคือครูเทียเคยได้เรียงกันนะ
ค่ะ อั่นระหว่างขอนี่มีหยังแปลกๆบ่ค่ะปะลอน
เออกับบ่แปลกไรกับเชื่อที่ได้ คือสุดก่อนที่เฮาไปขอนั่นเนาะเฮาบ่ได้เลขเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็อธิษฐานว่าคันมันมีอิหยังคันเป็นตาได้คันมีโชคก็ให้เกิดปาฏิหาริย์แหน่เพิ่นก็เป็นงูมาเข้าวอนธูปเนาะ
ค่ะ
จุดธูปปะพอไปออกเลขธูปเนาะ
ค่ะปะลอนโอ้แปลกแรงเนาะค่ะงวดที่แล้วนี่
เออ เออ พอไปออกเลขธูปเลขเฮาขอเฮาบ่ได้เนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่างวดนี้พอได้จังซี่ล่ะเออก็บ่มีหยังได้ก็คือจังคืออันนั้นอยู่สงัดอยู่เพราะว่ามันกับโมเมน
อ๋อ แต่ว่าอั่น
โมเมนวันจังซั่นเด้
ค่ะบ่แม่นมื้อแข็งเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นมือแข็งเออ
อ๋อ
จังซี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอั่นความฝันปะลอนนี่ปะลอนสิตีเป็นตัวเลขบ่ค่ะหรือว่าเอาที่ขอปู่
บ่ เอาแล้วเอาตัวไปขอได้นี่เดี๋ยวมันสิโชคดีตัวมันสิออกเลขตัวเก่าอยู่บ่สี่สี่ตัวเก่าอยู่บ่เออ
อ๋อ
อืม
หรือจะเป็นสี่สองจั่งซี้บ่ค่ะปาลอน
เอออาจจะเป็นสี่สองก็เป็นเพราะว่ามันก็มีอยู่ในตัวเขาขอได้เด้หนึ่งกับสี่กับสองมันเป็นวงกลมอยู่เด้
อ๋อ อ๋อแม่นอยู่ค่ะปะลอน
คือ คือมันเข่าบ่ป่าว่า
เนาะหรือมันอาจจะเป็นตัวนี้บ่เพิ่นมาย้ำเนาะค่ะปะลอน
เออแม่น นะ มันสิออกซ้ำอีกสี่สี่ก็โอ้นอกค่ะท่านบอกน้ำเลขเนาะ
<chuckles> ค่ะก็สิไปบ่เป็นอีกแล้วเนาะค่ะเนาะคันสิออกตัวเก่านี่
เออ เออแมนเออ ในขณะ แต่ว่าที่แรกป้าเฮ็ดเบิ่งนั่นโอ้เลขหนึ่งชัดเจนอยู่แต่ว่าป้าก็บ่มักแล้วหนึ่งหนึ่งว่าซั่นเออไหวมาบ่มักแท้คือมันสิออกตองอีกสมอป้าว่าสิออกเบิ่นอีกสมอ
ค่ะ
เป็นไปได้บ่เลขหนึ่งก็ออกยากหลายเลยว่า
อืม บ่แน่เดะปะลอน
อธิษฐานใหม่
ศูนย์ศูนย์ก็ยังออกมาแล้ว
ก็เลยตั้ง ตั้งจิตอธิษฐานใหม่ขอเพิ่นใหม่
ค่ะ
ขอเพิ่นใหม่บาดนี้มันพอเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่ที่มันพอบ่เรียงนะมันเป็นวงกลมอยู่นะ เลขสี่อยู่ทั้งเทิง
ค่ะ
เลขหนึ่งอยู่ข้างหนึ่งเลขสองอยู่ข้างหนึ่งอ่ะนะ
ค่ะปะลอน
เออ มันพอเป็นเป็นบ่เรียงกันนะ
หรือ หรือว่าสิ เอฟ ซี นี่สิไปสลับตำแหน่งก็ได้เนาะคันบ่มักที่ปะลอนจับให้
แม่น เป็นหนึ่งสี่เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่อย่างสิบ่ว่าป่าว่า
ค่ะ
อืม แต่ว่าหันเด็กหนึ่งหันอยู่ทั้งอันนั้นอยู่อยู่เอียงเอียงมาทั้งอยากหนาอยู่
อืมค่ะ
อืมเด็กสี่อยู่ทั้งเทิงเด็กสองเนี่ยสิอยู่แบบแต่ว่ามันเป็นตีวงกลมน่ะ
ค่ะ
อืม เด็กสองสิอยู่แต่ท้ายอยู่ แต่ว่ามันบ่เลี่ยงกันน่ะมันบ่เลี่ยงกันคือกูเทียกูเทียไปเอามันเป็นสิเลี่ยงกันน่ะ ป้าก็ว่าอยู่เออว่ะก็บ่เฮ็ดใหม่แล้วมาสองเที่ยแล้วเนาะ
จ้ะ
อืม
บ่แน่เดะค่ะป้ารอน
ก็คือ
มันเบิ้ลมาสองงวดแล้วเดะค่ะป้ารอนเนาะ
อ่า แม่นบ่
แม่นอาจจะมาเบิ้ลอีกงวดที่สามก็ได้
แม่น
อันงวดแรกก็ศูนย์ศูนย์เนาะงวดที่สองนี่สี่สี่
อ้อแม่นบ่แม่นเนาะ
อาจจะสิ จ้ะ
อ้อ
ก็มีโอกาสมาหนึ่งหนึ่งคือกันเดะป้ารอนโตเจ้าบ่มักน่ะ
เออ เอาก็บ่มักอยู่แล้วความว่ามันมันเด็กหนึ่งมันออกยากก็คือว่าแล้วเนาะแต่เลขศูนย์ก็ยังออกยากเนาะ
<chuckles> ค่ะ จ้ะศูนย์ศูนย์ก็ยังบ่ออกจักเทื่อเนาะก็ยังออก
เออมันยังมาออกก็บ่แน่เนาะ อืม แต่ว่าคันมันซื้อก็สิหนึ่งสี่สองไปจังซี่แล้วป้าสิจับใส่จังซี่แล้ว
จ้ะ
ความคิดป้าได้
โอ้อันป้ามักหนึ่งสี่สองหลายกว่ากันแม่นบ่ค่ะ
ก็ก็สิซื้อแบบนี้นะคันแม่นว่าซื้อนะ จับใส่แบบนี้นะหนึ่งสี่สองไปจังซี่นะ
ค่ะ
ความความคิดความมักเนาะ
หนึ่งสี่สอง
อ่า แต่ว่าการใดมันผบมันผบเป็นเลขเรียงกันมันเป็นเลขอยู่เป็นวงกลมอยู่น้ำกันอยู่แต่มันเป็นวงกลมนะจักสิเอาตัวใดออกหน้าออกหลังนะ
ค่ะ แต่ว่าคันเลขสามตัวหางเดียวนี่ก็ไปไปหมุนเอาก็บ่หลายตัวเดะค่ะป้ารอน
แต่ว่าก็ แม่น
เนาะ
แม่นแต่ว่าคันความป่ามักพวกกสิซื้อ นี่ละเออ ซื้อเรียงกันก็คือกลับไปกลับมาเอาจังซี่นะ
ค่ะ
อืม จับใส่เอาหน้า
อัน จ้ะ
อืม มันเป็นเลขบ่เรียงกัน
อันป้ารอนขอมื้อคืนนี่เลยแม่นบ่ค่ะคืนที่ผ่านมานี่
ขึ้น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 วันยังเหรอมื้อนี้วันวันพุธวันเออขอวัน วันพุธ
อ๋อค่ะ
เออ เมื่อคืนวันศุกร์เนาะเมื่อคืนมานอนนั่งที่บัดนี้
ค่ะ
โอ้ฝันดีอยู่ อ๋อ
อ๋อ
ขอวันพุธ
ฝันว่าไปซื้อควาย
ใกล้สิแจ้งได้เด้อใกล้เด้อใกล้ไปไปนั่น
ค่ะ แต่ว่าอันโตที่ว่าซื้อควายแสนหนึ่งนี่หรือมันสิเป็นหนึ่งศูนย์จั่งซี้บ่ค่ะป้ารอนลงแต้มหนึ่ง
บ่ ว่าบ่จักสิอันนั่นดอกปากก็ได้กัน มันแปลไปหลายมันก็หลายคันเอาก็สิเอาแต่ตัวม่วนเห็นนี่ละคันแม่นว่าโศกเพิ่นให้เออ
ค่ะ เอาแต่ของปู่นี่เนาะค่ะป้ารอน
แม่นอ่า ก็แล้วแต่มันสิเป็นเนาะ
ค่ะ
คันแม่นคือวีก่อนก็โอ้มันก็ซีซีโดดแนวเนาะกล้วยสองตัวป่าว่า
แม่นอยู่ค่ะ
โอ้ยคันแม่นฝันถึงงวดก่อนมันเป็นซีซีโดดแล้วว่าซั่นดอก มันคือมักจะออกฝันนำกดจังว่าว่า
อืม หรือสิมาสี่สองจั่งซี้บ่รู้เนาะป้ารอนเนาะ
แม่น ก็สิลองเบิ่งอยู่
แต่ว่างามแรงแม่นบ่ค่ะป้ารอนในฝันน่ะ
แม่นงามหลายกล้วยน่ะงามหลาย้ก็เลยมักก็ได้เดียบโม่งโม่งโอ้ยงามหลายอือที่แรกก็หายแล้วสิได้เงิน
โอ ค่ะ <chuckles>
ไปซื้อเฮ็ดหยังกล้วยเจ้าของก็บ่อึดว่าซั่นเพิ่นก็ไปซื้อกล้วยมาไว้จูงมา
ค่ะ
หายหลาย ป่าหายเพิ่นหลาย บัดไปเบิ่งไปเบิ่งในมันหยังเพิ่นมาไปเบิ่งแล้วโอ้ยมันงามเดี๋ยวบอกกษัตริย์เลยว่าอืม นะเป็นควายสองตัวแม่ลูกงามหลายอันนี้
อ๋อมันเป็นแม่ลูกแม่นบ่ค่ะป้าลอน
ขั้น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 ซาป่าว่าลูกก็คือหนึ่งแล้วป่าว่าหอยมันเข้าตัวไปขออยู่ดอกขึ้นว่า
จ้า
เออ ควายก็คือสี่
หนึ่งสี่
เออขั้นซาป่าว่าได้นี่
บ่บ่หนีไปไสเนาะ
แต่ว่าก็บ่ถิ่ม เออแต่ว่าก็สิบ่ถิ่มแล้วสองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สิสี่สองหนึ่งสองไปจังซี่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เออม่อนนี่แหละซื้อรถไปนี่แหละเพราะว่าสองมันก็ปรากฏให้เขาเห็นอยู่นะ อ่า
แต่ว่าตัวเลขนี่ชัดเจนกว่าที่ว่าแอดมินไปขอนำมื้อนั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นเออ
โอ
แล้วที่เพิ่นบ่ให้เห็นบ่เห็นจังได๋ก็บ่ได้หั่นบ่มีบ่เห็นบ่ปรากฏให้เห็น
้ จ้า อันเที่ยวก่อนนี่
อ่า
บ่แม่นเพิ่นย้านว่าหลายตัวบ่จ้าเพราะว่าเลขธูปมันเข้าแล้วเนาะค่ะ
เลขถูกเขาแล้วเลขฝันมันบ่แม่น
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยบ่ปรากฏให้เห็น
เพิ่นก็เลยงูก็เลยใส่เข้ามาวางถูกซะแล้วบาดนี้
ค่ะเราก็ลืมคิดพ้อ
โอ้ถูกโลดแม่นบ่ล่ะโอ้ยถูกก็สามสองเด้
ค่ะ <chuckles> โอ๊ยแอดมินก็ลืมคิดพ้อเนาะ
โอ้ยยังว่าเนาะ
ค่ะ <chuckles>
เออ ถูกก็สามสองโอ้ยที่ได้หลายปากก็ที่ได้อยู่โอ้ยเนาะเออ
จ้ะ มันมีเจ็ดขั้นกลางเนาะแม่นตัดเลนก็สิถูกคือเก่าเดะค่ะ
บ่แล้ว เจ็ดเจ็ดออกหน้าว่าแม่นบ่
เจ็ดอยู่กลางจ้ะมันมันสามเจ็ดสอง
บ่ บ่เออ
จ้ะ ก็แม่นตัดเลนก็ถูกคือเก่าป้าลอนคันแม่นตัดเลขธูป
เออ แม่น
อั่นแต่ว่าส่วนมากเลขขอเพิ่นกับเลขฝันตัวใดมันสิแม่นกว่ากันค่ะป้าลอน
มันก็อยู่น้ำโศกเข้าเนาะช่วงนี้มันก็คือว่านี่ล่ะอืม
ค่ะ
แต่ว่า ธรรมดาฝันกับขอมันก็พอปานกัน
ค่ะ
แต่กี่ไปขอก็ถือเอาถือเอาคือกัน
อืม
วันนี้มาฝัน ฝันก็ถือเอาถือเอาคือกัน
ค่ะจนจนได้ไปลี้ในป่าเลยบ่ค่ะ
ทั้งเทียทั้งเทีย อืม แม่นทั้งเทียเฮาว่า คือบ่ฝันนอเฮาไปขอที่บัดนี้ก็แม่นที่บัด
ค่ะ
เออ
อ๋อ
อืมก็เป็นก็แม่นโลดน่ะ
ค่ะ อั่นสมัยแต่กี้ป้าลอนนี่บ่ได้ไปขอยากแม่นบ่ค่ะ
เออแม่นอยู่
คันฝันนี่ก็เอาแต่ความฝันอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ
เอาแต่ความฝันก็ได้คือเพิ่นย่างมาเพิ่นก็มาบอกโลดจังซี่ติ
อ๋อค่ะ
ในฝันนั่นก็มาบอก
ค่ะก็เข้าคือกะ
มันมันก็เป็นมันก็เป็นโศกเข้าบ่มีติ นี่อันกูหน้าอยู่ไกลนี่หวดว่าหัน
จ้ะ
เขาก็ว่ามีเด็กหน่อยย่างมาบอกเขานี่เขาถือแต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อนี่
โอ้ยตัวใดคะป้าย่างมาบอก
สามสอง
โอ้ยตรงๆแท้
โอ้นี่นี่เถียงตัวว่าไฟหลายๆนี่ติไกลๆเฮานี่ติ
ค่ะ
เขาก็บ่ซื้อคือกันเขาบ่มีเงินเขาก็ว่าเขาบ่บ่ดวงบ่ดีเขาว่า
ค่ะ
ฝันว่าเด็กน้อยหัวจุกเล่นยางมาบอกเลขเขาว่า
โอ้ จ้ะ
โอ้แล้วมาบอกเลขข่อยแม่ป้าเพิ่นว่าอืออ้าวข่อยก็บ่ได้ซื้อดอกข่อยบ่มีเงินฝันก็ฝันซื่อๆได้ข่อยก็บ่มีเงินมันว่าบัดยังบ่แลกมาก็แม่นอีหลีห่วยมันไปร้อยบอกจังซั่นบ่ป้าว่า
อืม โอ้ ค่ะ <chuckles> เป็นตาเสียดายแท้ป้าลอนเลขเม็ดเดียว
เออ แม่นเออไปร้อยบอกจังซั่นบ่ป้า
ค่ะ
ว่าอ่า
ไปหลอยบอกผู้มีโชคเนาะ
เออมันสิก็สิอยู่ก็เกี่ยวกับดวงเฮานำสัตัวคือคิดว่า
ค่ะ
เออมันเป็นจังซั่นน้อว่ามันเพิ่นก็จักสิละเจ้าที่อยู่วางนี่นั่นมักเลขมักมักอยู่เว้าความซื่อบ่บอกผู้หนึงก็ไปบอกผู้หนึง
จ้ะ
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็อยากมาหาอันผู้หน้าอยู่ไกลนี่ล่ะผู้เฮาอันอยู่ผู้เฮาเลี้ยงเฮาเกียเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
อันบริเวณของเฮานี่นะแต่ว่าบริเวณผู้อื่นบ่บ่ไปอืมเพราะว่าเพิ่นควบคุมอยู่นี่อ่า
อั่น เพิ่น
เนี่ยเขาทักนี่ตีว่าไม่ป้าข่อยฝันเลขได้เจ้าไปเอาเลขจะได้เลขอิหยังเพิ่นว่าบ่ได้เลขหยังข่อยว่าได้แต่เลขธูปเลยว่าธูปก็บ่ได้ว่าวันฟังได้ว่าเลขธูปอีหยัง
ค่ะ โอ้ค่ะ
แปลว่าลืมไปเลยน่ะ
ค่ะ
มันเลยว่าโอ้ยข่อยฝันว่าเด็กน้อยหัวจุกแล่นมามาบอกข่อยข่อยจนได้ว่าบอกเลขแม่ซะบ่ลูกแม่นมันว่าเลขหยังละน้อยอันท้องมันว่า
โอ้
ฮะ
ค่ะ
โอ้ยบัดเด็กออกแล้วป้าเขาก็มาคืนใจโอ้ยสิได้เด้จะพอเว้ากันเออ
เสียดายคักป้าลอน
เนาะ
อั่น ภูมิผีนาป้าลอนนี่สังเกตเบิ่งนี่สิบอกตรงตรงเนาะค่ะ
ตรงแหละแต่เก่าตรง
บ่ บ่ค่อยได้กลับเนาะ
อ่า บ่แล้วก็บ่ว่าสิว่าไปแปลเป็นนั่นเป็นนี่ได้คันคือแต่กี้แต่ก่อนน่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี่คือกันนั่นล่ะอะคันแม่นเนาะ
คันหกก็เป็นหกจั่งซี้แม่นบ่ค่ะป้าลอน
อืม เออ
อ๋อ กับเพิ่นมักม่วนมักเหล้าไหไก่โตเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยมากหลายก็เอาไปเลี้ยงเพิ่นน่ะเด้จังมาขอเพิ่นได้อืม
อืม จ้ะ
จังมาไปขอล่ะมันปรากฏขึ้นให้เห็นข้าวหนึ่งข้าวเดียวโดดน่ะ
ค่ะ อ๋อ ป้าลอนได้เลี้ยงเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะงวดนี้
บ่ได้เว้ายาก เลี้ยงอยู่ได้เลี้ยงอยู่ก็เอิ้นเพิ่นมากินอ่า
อืมจ้ะ เพิ่นสิให้อีกแล้วเนาะค่ะงวดนี้
ก็ขาไก่ตัวหนึงแล้วก็ซื้อเหล้าขวดหนึงแล้ว อืม
ค่ะ
ไหหนึ่งตีใส่ไหเอา
คัน คันสมมุติว่าเรา เราได้แล้วเราบ่ไปเลี้ยงจั่งซี้น่ะ งวดต่อมาเราก็สิบ่ได้อีกแม่นบ่ค่ะป้าลอน
บ่ได้แล้วคันผิดความเว้าผิดสัญญา
โอ้ ค่ะ
แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็บอกว่าเออกูอยากสูบยาหลายอยากกินเหล้าหลายกูหิวกูอยากหลายกูอยากสูบหลายว่าซั่น
ค่ะ
เอ่อคันคันบอกมีมียานำขอยาก็ได้ให้ยาได้แต่กี้น่ะ
โอ้ ยาสูบบ่ค่ะ
คันในฝันมาขอยานำน่ะก็ได้ให้ได้
ค่ะ
อ่า เพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นมาบอกเพิ่นสิเวลามาเข้าฝันมาบอกเพิ่นสิขอเป็นจังซี่เลยน่ะขอกินเลย
ค่ะ
จนว่าถือแล้วถือสายถือกระพากันไปเลี้ยงก็ยังว่าเอาไก่ต้มไก่อันใส่หม้อไปพายไป ไปนำกันสองคนแล้วจังสิว่าสิเว้าให้ฟังบอกว่าไก่ดินออกจากกระตา
<chuckles> ค่ะเพิ่นอยากแรงเนาะ
เออ อันกะละมังใส่ไก่ก็ยังอยู่ในกระตาอยู่แต่ว่าไก่นั่นเด็นออกจากกระตาอันเฮาเฮามืนลมน้อยเดียวน่ะ
<chuckles> ค่ะ
บ่พอว่าสิดินออกมา
ปกตินี่กะละมังก็ต้องออกมานำเนาะ
กะละมังก็สิออกตัวอืมกะละมังก็อยู่ในอันกระตาจังว่าพากันผู้ไปนำก็สิแล่นแล่นก็ดึงไว้แน่นอนห้องอยู่ผู้เดียวคือสิอยู่เป็นยังว่า
ค่ะ อัน
แต่อีนี่โอ้ยอีดีอีร้อนเดี๋ยวอืมคักๆนี่ๆเดี๋ยว
ค่ะ อันตรงกันกับความฝันแอดมินอยู่เด้ปะลอน
คันสมมุติว่า แม่นบ่
ข้อยฝันว่าอั่นเขาเว้ากันนั่นสิบเอ็ด สิบสองเขาว่า
โอ้ยสาธุแม่นแล้วหน่อยค่ะสัตว์
เนาะ ค่ะให้มันออกตัวนี้เนาะค่ะปะลอน
อ่า อืมมันหนึ่งมันสองแล้วก็ตัวสี่สี่ตัวสี่สี่นั่นอยู่วางกลางทั้งทึก
ค่ะ
เออ
ปะลอนอัน
นะมันสิเป็นคือคือวงกลมคือเหรียญบาทเท่านี้พี่
อ๋อค่ะ
สองกับหนึ่งอยู่คนละข้างแต่ว่าตัวเลขสี่มันสิอยู่ถึงนะ
ค่ะ
จังว่าว่าโอ้กูสิซื้อจังไดน้อป้าว่า
<chuckles>
อืมสิบสี่สิบสองไปจังสันบ่เนาะ
ให้ ค่ะอันเราบ่มีดวงก็ให้
สิจังสันบ่เนาะ
โปรดภัย เอฟ ซี ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำก็ได้
โอ้ยสาธุเนาะเออ
ค่ะ
เขาตรงกับความฝันอันอยู่ว่าซั่นแหม
จ้าอั่นฝันสองสามคืนนั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เว้าออกกล้องนะค่ะมีแต่เว้าให้คนในบ้านฟัง
บอกว่า
อันมีคนเว้ากันนี่ล่ะเว้ากับไอ้นิวนี่ล่ะเขาว่าสิบเอ็ด สิบสองเพิ่นว่า
โอ
โอ้ตรงกันอยู่เด้ปะลอน
้ เออมันสิแม่นน่ะแหละสักหน่อยเอออ่า
ค่ะ จั่งว่าอั่นบนเพิ่นไว้แหน่เด้อค่ะปะลอนเหล้าไหไก่โตอีก
แม่นสิสีสีอธิษฐานอยู่สิบทอยู่มื้อแรกนี่ก็สิลองเว้าเบิ่งอยู่มื้อนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะวันดีอยู่
<chuckles> ค่ะ ค่ะให้มันออกตรงๆเนาะ
สิมาเข้าฝันเบิ่งนะ
จ้า
แต่ว่าขอนั่นสิบ่ได้ไปขออีกดอกเพราะว่าขอเที่ยเดียวก็คือแล้วในในในแต่ละงวดนะ
ค่ะ
อ่าก็สิมีแต่ว่าสิเข้าฝันอันเบิ่งว่ามันแม่นบ่คันแม่นก็ฝันดีไปจังซั่นนะอ่าแม่นเบิดบ่นี่
ถ้าคิดดูไปแม่
แล้วบ่
อันแต่ว่ารอบแรกที่ไปขอนี่ได้หนึ่งหนึ่งแม่นบ่ค่ะปะลอน
เออเอาเฮ็ดที่แรกนำได้หนึ่งเนืองป้าบ่มักก็เลยอธิษฐานใหม่เฮ็ดใหม่
ค่ะ แนวตั้ง
อ่า
อืมแต่ว่า
อธิษฐานใหม่เฮ็ดใหม่มันก็เป็นเด็กหนึ่งเด็กสอง
ค่ะ
อยู่ข้างกันอยู่วงกลมแล้วเด็กสี่อยู่ทั้งกลางอยู่เทิงอ่านางว่าว่าก็บ่ลืมแล้วสิบเอ็ดก็ได้เนาะคันแม่นเนาะเด็กสองสามอ่า
ค่ะแม่นอยู่จ้ะปะลอน ชัดบ่ค่ะสิบเอ็ด
เป็นลางเป็นลางบนกับเป็นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
สิบเอ็ดนี่ชัดบ่ค่ะป้าลอน
ก็บ่ลืม เออสัตว์อยู่
โอ
คำว่าสัตว์สัตว์อยู่สัตว์อยู่ปากก็ว่าบ่มักแท้ว่าเด็กออกสองเด็กหนึ่งมันก็ออกยากอีกป่าว่า
้ ค่ะ หนึ่งหนึ่ง
ก็เลยเฮ็ดไม้เฮ็ดไม้เบิ่งก็ได้เด็กหนึ่งเด็กสองเด็กสี่
ค่ะ
เนาะ
คันเบิ้ลสามงวดติดนี่เนาะ
สิมานำกัน อืม
บ่แน่เดะป้าลอน
ซื้อ เพิ่นซื้อควายจักโต
แม่น
อั่น ซื้อควายจักตัวเกาะค่ะป้าลอนในฝัน
สองตัว
สองตัว
อืม
เพิ่นได้ซื้อควายมาสองตัวงามหลาย
ค่ะ
สองตัวคันไปแปลแต่วิกก่อนกับสี่สี่เนาะ
จ้ะ
บัดนี้คันมาแปลวิกนี่ตัวหนึ่งลูกมันตัวน้อยแต่ว่าหันงาม
ค่ะ
ตัวแม่กับตัวใหญ่กับน้อยกับหนึ่งแล้วป่าว่าเออ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะป้าลอน
แต่ว่าก็ตรงกันกับเลขขออยู่
เออควายกับสี่
สิบสอง สิบสี่เนาะ
เออ
อืม
ควายกับสี่บัดนี้ซื้อควายมากกับสองตัวมันเข้ากันเบิดอยู่ตัวป่าว่า
ค่ะ
อืม
ก็เข้าหนึ่งสองสี่
เป็นสี่เป็นหนึ่งสี่หนึ่งสองสองสี่หนึ่งยังสิมันสิเป็นไปเบิดหน้า
ค่ะ
มันสี่สามตัวก็อยู่ในนี่ล่ะคิดว่าอืมนะเพียงแต่ว่าเด็กมันบ่เรียกกันให้เฮามักนะมันเป็น
คันเข้าสามตัวนี่ ค่ะ
อืมนะ
แต่ว่า อั่น ป้าลอนนี่บ่มักเลยแม่นบ่ค่ะ หนึ่งหนึ่ง <chuckles>
มันเป็นเป็นว่าเด็กหนึ่งมันออกยากแล้วป่าว่า
ค่ะ
อืม
อั่น
ป่าว่าเด็กหนึ่งมันออกยาก
แต่ว่าเพิ่นก็ให้บ่หลายตัวดอกเนาะงวดนี้เนาะค่ะป้าลอน
โอ้ยนี่ล่ะอืมมันสิเป็นเฮาเมินเสยคือตอนว่าอันเด็กถูกบ่มักแน่นี่เนาะ
ค่ะ
บ่มักอีกหนึ่งหนึ่งก็ดีว่า
ป้าลอนมักบ่ค่ะงวดที่แล้ว เจ็ดสามสอง
บ่ยังบ่สนใจซ้ำ
<chuckles>
เด็กถูกนั่นเออ
ค่ะ
เออบ่มักซ้ำแนวความมักความสุขเข้าบ่มีทั้งๆที่งูมันขึ้นไปขี่แท้ๆเนาะ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะป้าลอน
จุดธูปจุดเทียนธูปแล้วก็มีแต่ไฟมันก็ยังเลื่อยเข้าไปขี่ไปติ่งงู
ค่ะแต่
มันยังบ่อยากห่วย
แต่แอดมินก็ยังบ่มักเลย มันเป็นนำโชคอีหลีเนาะค่ะ
นั่น เออแม่นงูมันก็เข้าไปโตถูกโตเทียนอีดีดอนี่เดี๋ยวรวด
ค่ะ
ก็บ่พากันสนใจนี่ให้นี่โอ้ยนั่นน่ะเขาเอิ้นบ่มีสุขก็จังว่าว่าบอกให้ถือแล้วได้หั่นเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมก็เขาว่าอันขอปาฏิหาริย์แน่ว่าซั่นปาฏิหาริย์เพิ่นก็มาแล้วเด้เพิ่นก็ออกให้อยู่เฮ็ดให้อยู่มันบ่พากันเอา
อืม แม่นอยู่ค่ะ
เป็นว่าเฮาบ่มีสุขอืม
อั่น มื้อนั้นเราก็ได้เว้าอยู่เนาะ
บ่เชื่อเพิ่นสิ
อั่น เว้าว่า อั่น คันแม่นออกตัวนี้ก็ให้แสดงปาฏิหาริย์เนาะค่ะ
ให้เกิดเออให้เกิดปาฏิหาริย์แน่เฮาว่าเออคันมันแม่นเด็กถูกเด็กอันนี้ก็ให้เกิดปาฏิหาริย์แน่จุดธูปลงนั่น
ค่ะ
ให้เฮ็ดให้เห็นแน่เคยเคยปฏิเฮ็ดปาฏิหาริย์ให้เห็นอยู่ก็เฮ็ดให้เห็นแน่อยู่บ่อยู่งูก็เรียกเขามาอันดิ
แม่นอยู่ค่ะ
มาก็มาบ่ถูกพอดี
โอ้ย ขนลุกเบิดเนาะค่ะ ไปนั่น เกือบแล่นเนาะ
อ๋อ เหยียบแดดเขาบ่พากันเอาเดี๋ยวบัดนี้เลขถูกก็ดี
<chuckles> จ้ะ โอ้เสียดายคัก
อืม
ซ้ำเพิ่นมาบอกว่านี้อยู่ในธูปนี่เนาะ
เนาะ
เออเพิ่นก็สิว่าโอ้ยนี่อยู่ในถูกก็สิว่าตัวนอกอันบ่พากันเอา
จ้ะ เพิ่น
ก็ขอปาฏิหาริย์เพิ่นก็มาให้เห็นอยู่
อืมค่ะแม่นอยู่
เออโอ้ยยังว่า
เสียดายคัก
มาคิดเบิ่งเนาะบ่บ่บ่พอประมาทว่า
จ้ะ
ซ้ำกันนี่ได้เด็กสิบเอ็ดคือกันบ่พอประมาทได้นี่ก็ดี
แสดงว่าเพิ่น
แต่ของหันบ่มักแท้
แม่นอยู่ค่ะ เพิ่นใจดีเติบเดะนี่เนาะค่ะป้า
แม่น
ไปขอเพิ่นก็ให้ตรง ๆ อยู่เนาะค่ะ
ให้แล้วมันถือมือถือเว้น
จ้ะ
เออถือมือถือเว้นก็ให้อยู่แหละแต่ว่าดวงเฮาสิทำใดหันละจับบางหันละยังว่าโอ้ยบางหันแหงเพียงแต่พากันเอาตัวยังบ่พากันถือ
ค่ะ โอ้ย แอดมินก็บ่เอาซ้ำ
เลขเขาอยู่หันบ่สนใจ
ค่ะ <chuckles> นั่น นี่ล่ะมันเป็นนำดวงอีหลีเดะค่ะป้าลอน
ไปน้ำดวงยังว่าป้าก็ว่าจังซั่นเดี๋ยวยังว่าคันมันถึงหวดก้อนกะซีซีกะสิได้คันคือฝันเมื่อคืนก็ยังป้าก็ยังว่ามันฝันมาฝันน้ำก้นคันฝันน้ำก้นบัดนี้เฮามาตีใส่ที่ดะข่อยกับตัวน้อยก็ตัวใหญ่ก็เป็นสิบสี่
ค่ะ แม่นค่ะ
สิบสอง สิบสี่แล้วหน่อหน่อย
แม่นค่ะป้าลอน
อืมข่อยกับตัวน้อยก็ตัวน้อยก็หนึ่งเว้ย
ค่ะ
อืมตัวใหญ่กับตัวหนึ่งเว้ยมันก็เป็นสิบสี่ตัวข่อยข่อยสี่
ค่ะ กับ อั่น สองสี่ เนาะ ตีง่ายง่ายก็ควาย
อ๋อ
ควายสี่ สองตัวก็สองเนาะค่ะป้าลอน
อ่า สองตัวกับสองเออมันก็เข้าตัวเขาพอได้อยู่
จ้ะ
มันก็บ่หลายตัวคันแม่นจับใส่ว่า
อั่น บ่แม่นเพิ่นมาย้ำบ่ค่ะ
สิจังว่านี่สิ
เพิ่นก็สิว่าเอาตัวนี้ล่ะเนาะป้าลอน
แต่ว่าป้า แม่น
เป็นลักษณะเก่าเนาะ
ค่ะ
ลักษณะเก่าอ๋อแต่ว่าอย่าลืมสิบเอ็ดคืองวดว่าหันลืมสามสองได้
จ้ะ อั่น อั่น ตัวป้าบ่มักนี่ล่ะมันมักออก
แม่นอามาบ่ไปเบิ่งน้ำกันงูมันเข้าอันนั้นแท้ๆยังบ่มีผู้เอาจักคน
<chuckles> ค่ะ
ทั้งๆที่อธิษฐานว่าบอกเพิ่นว่าเออเกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นแน่ปักธูปลงไปมันมันว่ามันแม่นอีหลีก็เกิดปาฏิหาริย์ให้เห็นแน่มีจังไดจังหนึ่งให้เห็นแน่ก็งูเข้ามาแท้ๆยังบ่พากันซื้อยังบ่พากันเอาก็ปานนั้นตัวเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็บอกคักแล้วเนาะ
โอ้คักแล้วฮอดบ่ได้
อืม
ฮอดบ่ได้เอาอันนั้นออกอันอันนั้นซ้ำมาแม่
ค่ะ <chuckles>
เออ <laughs> จำไรเนาะเออคนที่ความสุขบ่มี
ค่ะ
ลืมตัวงูเข้ามาอืม
อั่น
ที่เคยมีบ่งูเข้าไปบอนจุดธูปบอนธูปไปแท้ๆ
แอด แอดมินก็บ่เอาแต่ความฝันป้าลอนเดะ บ่ได้เอาเลขธูปซ้ำ
อ๋อ ก็แปลแต่ความฝันมันก็บ่ถ้าพอมันไปเอาเหรอเลขก็มันบ่ได้เลขเนาะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะได้เพิ่นให้อยู่ในถูก โอ้ยสิได้อยู่ยังว่าจังสิละป้า
ค่ะ <chuckles>
อืม จะเป็นจังสิละไปเอาก็ได้น้องเบิง
ค่ะ แต่ว่า
บ่หลายโตดอก
คันป้าลอนฝันอีกนี่ก็โทรบอกแอดมินอีกแหน่เด้อจ้าบัดเทื่อเพิ่นมาย้ำอีก
แม่นโตอยู่ดอก เออ เออเออ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ก็ขอขอบคุณป้าลอนหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
จ้า แม่น จ้า
ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของป้าหล่อนนะครับผม แนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเน้นในวงกลมนะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสี่นะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามแนวทางของป้าหล่อนโค้งสุดท้ายด้วยนะครับผม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ